สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะบีก็ มาเข้าสวนกับแม่เนาะ แล้วก็วันนี้นะคะได้มาเห็นนี่เลยค่ะ เจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ อ่า เมื่อก่อนเนี่ยคนตามหากันเยอะมากเลยนะทุกคนค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราเนี่ยก็อาจมีเซอร์ไพรส์อีกแล้วค่ะทุกคน เซอร์ไพรส์อะไรกันนั้นก็อย่าลืมดูกันจนจบนะคะ ก็เจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ จะเห็นได้ว่าเส้นกระดูกของเขานี่จะเป็นสีชมพูนะคะ ก้านใบนะคะ บริเวณก้านเขาก็จะออกอมสีชมพูชมพูเนาะ อ่า แล้วนี่ก็คือเซอร์ไพรส์ของเราค่ะทุกคนค่ะ น้องมีดอกแล้วนะ อ่า อย่างกระถางนี้นะคะ เราก็ ปลูกได้มาประมาณหนึ่งปีแล้วนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการที่เขาจะออกดอกเนี่ยนะคะ มันก็อยู่ที่ช่วง ฤดูกาลของเขาด้วยนะคะ แล้วก็ วัสดุปลูกด้วยนะคะ ว่าน้องเนี่ยได้อาหารหรือว่าได้เขาเรียกว่าการใส่ใจการดูแลเนี่ยมากน้อยเพียงใดนะคะ อันนี้เนี่ยดูเหมือนต้นของเขาเนี่ยยังเด็กๆอยู่นะคะ ยังต้นเล็กอยู่แต่ อันนี้ก็คือปลูกมาได้หนึ่งปีแล้วนะ ตอนนี้ที่สวนเราเนี่ยก็กำลังทยอยออกดอกกันเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะนำเขาเนี่ยนะคะไปผสมกับบอนสีสายพันธุ์อื่นๆกันนะ เผื่อที่ ว่าเราเนี่ยจะได้มีลูกไม้สายพันธุ์ใหม่ๆเกิดขึ้นมานั่นเองนะคะ นี่ดอกยังเด็กๆอยู่เลยนะ ก็สำหรับการผสมเกสรนะคะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะคะ บีจะมาทำการผสมเกสรให้ทุกท่านได้ดูกันเนาะ ส่วนการที่เราจะสังเกต ตัวดอกของเขาเนี่ยนะคะ ก็คือสังเกตง่ายๆว่า เวลาจะผสมเนี่ยนะคะ เขาจะมีกลิ่นหอม กลิ่นหอมนวลๆในตัวของเขาก่อนนะคะ พอมีกลิ่นหอมแล้วเนี่ย เราก็จะทำการเริ่มผสมเกสรของเขาได้นะคะ ในช่วง กลางคืนเนาะ เราจะไม่ทำตอนกลางวันกันนะคะ เราจะทำกันในช่วงกลางคืนเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวบีจะมาผสมเกสรนะคะ อ่า ระหว่างตัวผู้กับตัวเมียเนี่ยมาให้ทุกคนได้ดูกันเนาะ อ่า ก็วันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้บีด้วยนะคะ